มัน
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม
มันเฮ็ดงานหลายมันบ่ได้ไปนวดนั่นน่ะมันปวดว่าได้
อืม
เดี๋ยว
นี่นี่ว่าสินวดก่อนสิเฮ็ดงานในบ้านนี่แหละอันนี้
มื้อนี้
อืม
หมอลำเดชาน้อย
มาจากมัน
พามาเบิ่งหมอลำศิริพร มาเซ็นสัญญาหมอลำ
มาจากในของกองวันนี้คน
วันที่สามสิบ เอาหมอสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ครับ
ค่ะพ่อแม่พี่น้องคะตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่บ้านคุณพี่เจ้าภาพใจสปอร์ตของเฮาแล้วนะคะเนาะตอนนี้เราอยู่ที่บันม่วงนะพี่เนาะ
จ้าจ้า
บันม่วงตำบลแขอำเภออุทุมพร
แต้มันแต้ตำบล
แต่
เออตำบลแต่
แต้
ตำบลแต่ <laughs>
แต้ตำบลแต้
<laughs> บันม่วงตำบลเตเนาะอำเภออุทุมพรจังหวัดศรีสะเกษนะพี่น้องคะเราจะมาทำการเซ็นสัญญาหมอลำบาจางในวันที่สามสิบธันวานะคะมาแล้วเรามาเจอกันกับคุณพี่เจ้าภาพกันแล้วกัน อันข้าวสิตั้งเวทีอย่างอยู่สยุหนีบ่หรือว่าไปอยู่ทางไหน
บ่บ่อยู่ข้างใน
บ้าน
บ้านใน
ในครับ
แม่
อืม
คุณพี่เจ้าภาพท่านชื่ออะไรมั่งนี่แม่
อ๋อชื่ออะไร
ชื่อวสันต์ครับ
อ๋อ คุณพี่วสันต์
พี่
วสันต์
วสันต์สุ
วสันต์
วสันต์
พรหม
กับ
อ๋อ
บาง
พี่
บังออน
อ่อน
พี่บังออน
อ๋อขอบคุณครับ
พรหม
โอ้ยนี่กันนี่งานค้างอยู่นี่สามงานสี่งาน
เดี๋ยวให้หมอลำศิริพรน้อยเพิ่นทำการเซ็นสัญญากับทางเจ้าภาพเพิ่นเนาะครับเนาะสำหรับคลิปหมอลำเดชะน้อยก็ขอขอบพระคุณทางเจ้าภาพใจดี
ต้อง อันนี้เทิงพวงล่างเทิงล่ำก่อน แต่ว่าเซ็นสัญญากับเขา ว่า
เขาก็ยังเอาต่ออยู่จ้ะ
ที่เอิ้นหมอลำเดชะน้อยมาร้องหมอลำมื้อนี้
แม่นเท่ากับว่าท่านถอดเนี่ยตั้งแต่สิบสองกุมภาหกสี่
ก็ขอให้เพิ่น มีโชคมีลาภตลอดปีเนาะพี่น้องเนาะคลิปนี้ถ้าหากว่าถูกอกถูกใจฝากกดไลค์กดแชร์ทางเจ้าภาพเจ้าศรัทธาหมอลำผู้หญิงชื่อ
สา
มาเน่หมอลำศิริพรน้อยสมบูรณ์จ้า พร้อมโดยหมอลำเดชาน้อยช่องเม็กค่ะมื่อนี้
เมื่อวันนี้ทางคุณพ่อเจ้าภาพคือคุณพี่วสันต์แล้วก็
คุณพี่บังออน
พี่บังออนนะครับ ขอบคุณพระขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับคุณพี่ครับ
ค่ะขอบคุณเช่นกัน